จอมปราชญ์ยุทธภพกับค๊อกคาเทลข้ามเวลา ตอนที่ 11 เงาอดีตในใจศิษย์ สวนสมุนไพรของตระกูลไป๋กลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง กลิ่นหอมเย็นของสมุนไพรหายากลอยอวนในอากาศ ปะปนกับกลิ่นดินและกลิ่นคาวเลือดจางๆ จากการปะทะเมื่อครู่ ไป๋เทียนยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางต้นสมุนไพรที่บางส่วนถูกเหยียบย่ำเสียหาย ดวงตาของเขาเหม่อมองไปยังร่องรอยของการต่อสู้ ไม่ใช่เพราะเสียดายสมุนไพรเหล่านั้น แต่เป็นเพราะความจริงที่หนักอึ้งในมือ ในมือของเขาคือแผนที่ที่ยึดมาได้จากหัวหน้าคนของเยี่ยนหมิง มันไม่ใช่แค่แผนที่ธรรมดา แต่มันคือพิมพ์เขียวของการสร้างแหล่งพลังปราณเทียม ซึ่งถูกออกแบบมาอย่างซับซ้อนราวกับวิชาค่ายกลโบราณที่สอดประสานกับเส้นทางพลังงานใต้พิภพ แผนนี้ไม่ใช่ฝีมือของเยี่ยนหมิงอย่างแน่นอน เจ้า นายเป็นอะไรไป ถุงเงินซึ่งตอนนี้ฟื้นตัวจากความอ่อนเพลียแล้ว กระโดดลงมาเกาะบนมือของไป๋เทียน ส่งเสียงในความคิดที่เจือด้วยความกังวล พลังงานในตัวนายมันปั่นป่วนมาก นายกำลังคิดถึงอาจารย์นายอยู่ใช่ไหม ไป๋เทียนพยักหน้าช้าๆ ภาพของอาจารย์เหวินซือในชุดคลุมสีดำ ใบหน้าครึ่งหนึ่งซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากทองคำ วนเวียนอยู่ในห้วงความคิด คำพูดของอาจารย์ที่เคยสอนว่า ปัญญาคืออาวุธที่คมที่สุดเหนือกระบี่ใดๆ ยังคงดังก้อง แต่บัดนี้กลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและไม่เข้าใจ เสียงหัวเราะของอาจารย์ รอยยิ้มอบอุ่น แววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา ทั้งหมดนั้นถาโถมเข้าใส่ไป๋เทียนอย่างไม่ขาดสาย เขาจำได้ถึงวันที่อาจารย์พาเขาไปฝึกในป่าลึก สอนวิชาพลังปราณอัศนีเหมหมัน ทีละกระบวนท่า สอนทั้งกลยุทธ์การรบ และปรัชญาการเป็นจอมยุทธผู้ทรงคุณธรรม จงจำไว้ไป๋เทียน อำนาจที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ เสียงของอาจารย์ยังคงสะท้อนในหู แต่บัดนี้คำพูดเหล่านั้นกลับกลายเป็นคมมีดที่กรีดแทงหัวใจศิษย์ผู้นี้ ไป๋เทียนรู้สึกเจ็บปวดราวกับถูกทรยศ ความรู้สึกของศิษย์ที่ถูกปรมาจารย์ที่รักและเคารพหักหลังนั้น รุนแรงเกินกว่าที่เขาจะทำใจยอมรับได้ง่ายก้า เขาไม่เคยคิดว่าอาจารย์ผู้ทรงปัญญาและคุณธรรมจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเงามืดในยุทธภพได้ ขณะที่ไป๋เทียนจมอยู่กับความคิด โจอี้และชิงหยวนก็เดินเข้ามาหา ศิษย์พี่ไป๋เทียน โจอี้กล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง เราพบสิ่งผิดปกติบางอย่าง พลังงานที่นี่มันไม่บริสุทธิ์ ชิงหยวนชี้ไปที่แปลงดอกไม้หายากที่อยู่ไม่ไกล ดอกไม้สีสดที่เคยเบ่งบานอย่างงดงาม บัดนี้กลับเหี่ยวเฉาลงอย่างรวดเร็ว กลีบดอกเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำ เหมือนถูกดูดซับพลังชีวิตออกไปจากภายใน พื้นดินบริเวณนั้นก็เริ่มแห้งผาก มีรอยแตกเป็นทางยาวคล้ายเส้นเลือดดำ นี่มันพลังมารโบราณ ไปเทียนพึมพำ น้ำเสียงแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก มันไม่ใช่แค่แผนการของเยี่ยนหมิงแล้ว อาจารย์เหวินซือกำลังปลุกสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวกว่าที่พวกเราคาดไว้ ไปเทียนก้มมองแผนที่ในมืออีกครั้ง เขาเห็นเส้นทางพลังงานใต้พิภพที่ถูกทำเครื่องหมายไว้ด้วยสัญลักษณ์ประหลาด แหล่งพลังปราณเทียมที่อาจารย์ต้องการสร้าง มันไม่ใช่แค่ดึงดูดพลังปราณ แต่กำลังจะปลุกแก่นแท้แห่งมารที่ถูกผนึกไว้ใต้ผืนดินแห่งนี้มานับพันปี ถุงเงินส่งเสียงกระพือปีกอย่างรุนแรงในคิดของไปเทียน เจ้า ในอนาคตที่ฉันเห็น พลังงานแบบนี้มันเคยทำลายโลกทั้งใบ มันคือหายนะที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ คัมภีร์ที่พี่ชายนายให้มานั่นแหละคือความหวังเดียว ซูเม่ซึ่งเฝ้าสังเกตการอยู่เงียบๆ เดินเข้ามาหา เธอสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่หนักอึ้งและความหวาดกลัวที่ก่อกลุ่มจิตใจไปเทียน ท่านไปเทียน ซูเม่กล่าวเสียงนุ่มนวล ไม่ว่าอาจารย์ของท่านจะเป็นเช่นไร ท่านก็ยังเป็นท่านไปเทียนที่ข้าเคารพและเชื่อมั่นเสมอ ชิงหยวนตบบ่าไปเทียนเบาๆ สหายเอ๋ย ไม่ว่าภัยคุกคามจะยิ่งใหญ่เพียงใด เจ้าไม่ได้สู้เพียงลำพัง พวกเราจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ โจอี้ค้อมศีรษะลง ศิษย์พี่ไปเทียน ผมจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องท่าน และปกป้องยุทธภพนี้ ไปเทียนมองไปยังเพื่อนพ้องที่ยืนอยู่เคียงข้าง เขากำหมัดแน่น พยายามสะกดความเจ็บปวดจากความทรงจำในอดีตลงไปในส่วนลึกของจิตใจ ข้ารู้ว่ามันไม่ง่าย ไปเทียนกล่าวเสียงเครือ แต่พวกเราต้องหยุดอาจารย์เหวินสื่อให้ได้ ก่อนที่ยุทธภพนี้จะถูกกลืนกินโดยพลังมารโบราณอย่างแท้จริง เขาหยิบคัมภีร์เทพยุทธโบราณออกมาจากอกเสื้อ แสงสว่างสีทองอ่อนๆ ส่องออกมาจากตัวอักษรอนคัมภีร์ ซึ่งตัดกับบรรยากาศอันมืดมิดของพลังมารที่เริ่มแผ่ซ่าน ภารกิจของเราไม่ได้จบลงแค่การหยุดเยี่ยนหมิงแล้ว แต่เป็นการปกป้องชะตากรรมของยุทธภพทั้งปวง จบตอนที่ 11